อาจารย์เบียร์ฝากถึงผู้ที่จะบริจาคว่า มีข้อความชัดเจนดังนี้ อาจารย์เบียร์กล่าวว่า หากใครจะบริจาคเงินให้มูลนิธิคนตื่นธรรม แล้วมีเงื่อนไขว่าจะขอเงินคืนทีหลัง ให้งดโอนมาเพราะอย่าสาระแลโอนมา เขาเตือนว่าคนที่คิดจะบริจาคแล้วขอเงินคืนทีหลัง จะถือว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสม และเขาจะติดป้ายหน้ามูลนิธิเลย เพื่อเตือนผู้ที่มีพฤติกรรมแบบนั้น อาจารย์เบียร์ยังกล่าวอีกว่า ถ้าวันไหนทำอะไรผิดวัตถุประสงค์จริง ก็สามารถขอเงินคืนได้ แต่ถ้าขอคืนเพราะไม่อยากให้แล้ว หรือเพราะมีเงื่อนไข เขาไม่อยากรับเงินประเภทนั้นตั้งแต่ต้น
กูติดป้ายหน้ามูลนิธิกูเลย ใครจะบริจาคแล้วขอเงินคืนทีหลังอย่าสาระแนโอนเงินมาบริจาคมูลนิธิคนตื่นธรรมใครขอคืนผิดวัตถุประสงค์ตรงนี้กูด่าเง่ากระดกพร้อมไม่คืนเงินทำไมอาจารย์หลังคาตอนแรกอาจารย์บอกจะทำสีขาวทำไมเปลี่ยนมาทำสีแดงผิดวัตถุประสงค์ขอเงินคืนอีชิบ มันก็แปลกพิสดารดีตัวเองพูดว่าตัวเองบริจาค วันที่ตัวเองบริจาคก็ได้หน้าไปแล้ว พอเวลามามีปัญหาก็บอกอยากจะได้คืน อะไรวันที่ได้หน้าไปไม่คิดเหรอ ว่าตัวเองก็ได้ไปแล้ว บุญก็ทำไปแล้วอย่างนี้มึงดึงกลับไปจะได้บุญเหรอเนี่ย วันที่บริจาคโฆษณาประชาสัมพันธ์ประโคมข่าวเต็มที่ ถึงเวลาบอกว่าจะเอาคืนนะเอาแล้วที่หน้าที่ได้ไปล่ะ ไม่คิดถึงตรงนั้นบ้างเหรอ ต้องพิจารณาตามความเป็นจริง ต้องอยู่กับปัจจุบัน เวลาให้แล้วให้เลยอย่าไปเอาคืนเขายังไม่ได้ผิด รอเขาผิดก่อน แล้วมันเป็นตามกฎหมายก็คือมูลนิธิมันต้องมีทายาท ที่เป็นมูลนิธิอื่นต่อไปซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าไม่ถ้าคนไม่พอใจเดี๋ยวเขาเปลี่ยนก็ได้เอาก็ให้เขาเปลี่ยนสิมันจะเป็นอะไรไป ก็เขาเปลี่ยนได้ชื่อผู้รับผลประโยชน์ของมูลนิธิวันที่มูลนิธิตั้งอยู่ไม่ได้เขาจะเปลี่ยนวันไหนก็ได้ มันเปลี่ยนวันไหนก็ได้อะ ใช่หรือเปล่า เปลี่ยนอยากเปลี่ยนตอนไหนก็เปลี่ยนได้อ่ะเขาอยากให้เขาเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนไปมูลนิธิสภากาชาดไทยจะเปลี่ยนไปเป็นมูลนิธิกาญจนบารมีในพระบรมราชอะไรก็ได้เปลี่ยนได้เท่านั้นแหละ เออเปลี่ยนแล้วก็ควรให้โอกาสเขาไหมล่ะ ไม่ใช่จะไปเอาเงินคืนทั้งที่เขายอมทุกอย่างยอมแก้ไขตัวเองว่าเออ ใครจะไปรู้ว่ามูลนิธิที่เขาตั้งมันจะมาถึงจุดนี้ล่ะมันไม่มีใครหรอกคนคิดมันไม่คิดว่าตัวเองจะได้แบบ อย่างกูสอนธรรมะกูก็ไม่คิดว่ากูจะดังขนาดนี้คุณการจอมพลังทำเพื่อผลประโยชน์เขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะดังขนาดนี้ แต่มันมาถึงจุดนี้แล้วมันมาถูกเปิดเผยอะไรแบบนี้แล้วเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยว่าเออเมื่อมูลนิธิก็มูลนิธิมันเดินได้มันจะปิดทำไมล่ะ เงินบริจาคตั้งเยอะตั้งแยะ มูลนิธิมันไม่ได้ปิดกันง่ายๆนะมึงจู่ๆโอ้โหแล้วแบบคนบริจาคสะพัดขนาดนี้มูลนิธิมันจะมาอยู่ไม่ได้ได้ยังไง เออแต่ถ้าเขาทำชั่ว เอาเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เอาเงินบริจาคไปให้คนอื่น เอาเงินบริจาคไปหล่อเลี้ยงการการเขาเรียกอะไรการทำประโยชน์เพื่อใครคนใดคนหนึ่งอย่างไม่ถูกต้อง อ่าอันเนี้ยขอคืนเลย มึงจ่ายค่าผู้บริหารเยอะเกินไปมึงเอาไปทำประโยชน์ผิด มึงเอาไปเอาเงินเป็นนอมินีไปเป็นเอาแล้วแล้วเอาบัญชีม้าอะไรไปให้คนอื่นอะไรน่ะ เออถ้าถึงตรงนั้นแล้วศาลตัดสินแล้วเอาเลย จะเอาคืนกูไม่ว่าเลยใครอยากจะไปร้องเรียนเอาคืนก็เอาคืนไปเถอะ มันจะเป็นอะไรล่ะ มันต้องมีวิจารณญาณกันนะกูว่าสังคมเราอ่ะไม่ใช่ตัดสินเพียงข่าวออกมาไม่ใช่ตัดสินเพียงกระแสสังคมมันพูดไม่ใช่ตัดสินเพราะว่าคนดังออกมาพูด ไม่ใช่ พูดไปตามความเป็นจริง ถ้าคุณการผิดคุณการก็สมควรแก่การโดนลงโทษโดนลงทัณฑ์ถ้าคุณการไม่ผิดคุณการสมควรแก่การได้รับการยกย่องเยินยอสรรเสริญเพราะคุณการทำเพื่อประโยชน์สังคมเยอะ เขาทำประโยชน์เขาก็ต้องชมเชยถ้าเขาทำผิดก็ต้องโดนตำหนิติติงโดนด่าว่ากล่าวก็เป็นธรรมดา แต่นี่เขายังไม่ได้ผิดอะไรเลย ไหนล่ะความผิดเขาอะข้อไหนอะพูดมาดิ กูยังไม่เห็นมีความผิดอะไรเลยอะ ตำรวจจับเขาหรือยังมีหมายหรือยังเขากำลังตรวจสอบอยู่ไม่ใช่เหรอ เออก็ให้เขาตรวจสอบก่อน อะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดจะจับติดคุกติดตารางจะด่าทอต่อว่าจะรังเกียจเดียดฉันเขาก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ผิดอะไรเลย สังคมชอบตัดสินคนอื่นเพียงแค่ฟังเขาว่า เขาว่า ไหนล่ะความผิด ต้องมีสติการสังคมเราทุกวันนี้เชื่ออะไรกันง่ายเกินไป หูมันเบา เอาหาแขวนหูบ้างก็ได้นะ กูว่าบางทีก็หูเบาเกินไปเชื่ออะไรไปหมดข่าวอะไรไปกระแสมาจริงไม่จริงกูไม่รู้กูด่าไว้ก่อนกูเกลียดชังไว้ก่อน กูใส่ไปก่อน อย่างนี้คนใส่ร้ายป้ายสีคนได้คำไม่จริงมึงฟังปุ๊บเฮ้ยดูเหมือนจะมีมูลถ้าไม่มีมูลเขาไม่พูดหรอกมึงไม่มีมูลมันก็พูดกูเคยเจอมาแล้ว ไม่มีอะไรเลยมันเอาไปเต้าข่าวเองพูดเองเออเองกูไม่ได้ทำเลยกูยังเคยโดนมาแล้วเลยแล้วมีพวกปัญญาอ่อนเชื่ออีก กูเจอเรื่องใส่ร้ายป้ายสีมาตลอดทั้งชีวิตกูตั้งแต่กูเป็นคนดังมาทุกวันนี้กูรู้กูอยู่แก่ใจกูรู้อยู่แก่ตัวเองว่าเวลามันโดนมันรู้สึกยังไง กูเข้าใจเลย มูลนิธิจะสำเร็จมูลนิธิกูยังจดไม่เสร็จเอาอะไรมาสำเร็จกี่โมง ยังจดไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำตอนนี้มูลนิธิ ยังยื่นเอกสารเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เปลี่ยนกรรมการ เปลี่ยนอะไรสารพัดเปลี่ยนนะตอนนี้เปลี่ยนไปหมดทุกอย่างที่เปลี่ยนได้อะ ทำให้มันชัวร์ที่สุดจดแล้วจะได้ไม่ต้องเอาเป็นปัญหาทีหลัง ตอนนี้กำลังจดอยู่แล้วก็จะจดมูลนิธิให้สามารถขายของได้ ไม่รู้ยังไงเนี่ยเห็นบอกว่ามันมีแบบขายของได้ด้วย อย่าจดเลยครับเดี๋ยวขอคืนลองมาขอคืนกูสิกูด่าเง่ากระดกอ่ะลองมาขอกูสิ กูจะพูดประกาศไว้เลยใครจะบริจาคเงินกูบริจาคแล้วกูไม่มีวันให้คืน เพราะกูจะไปทำประโยชน์แล้วกูก็ทำประโยชน์แล้ว ไม่คืน เป็นไรอ่ะ ไม่ได้เปิดปุ่มเลยดิสวิตช์ใต้เบาะ ไม่ได้เปิดสวิตช์ใต้เบาะเบาะหลังอ่ะ ใครจะให้กูนะ เดินมาบอกกู อาจารย์ถ้าวันหนึ่งอาจารย์ไม่เอาเงินนี้ไปทำประโยชน์หรือทำไม่ถูกต้องตามที่อาจารย์ที่บอกไว้ขอเงินคืนมึงพูดกับกูเลย กูจะได้ไม่ต้องรับเงินบริจาคมึง เข้าใจเปล่า อาจารย์ถ้าวันไหนอาจารย์ทำอะไรผิดวัตถุประสงค์ วันหน้าจะบริจาคขอเงินคืนนะได้ไม่ต้องเอาเงินมาให้กูแม้แต่บาทเดียวกูก็ไม่รับ มึงพูดมาเลยเดี๋ยวกูติดป้ายหน้ามูลนิธิกูเลย ใครจะบริจาคแล้วขอเงินคืนทีหลังอย่าสาระแนโอนเงินมาบริจาคมูลนิธิคนตื่นธรรม ใครขอคืนผิดวัตถุประสงค์ตรงนี้กูด่าเง่ากระดก พร้อมไม่คืนเงิน เอาสิ กูจะเขียนไว้เลยใครบริจาคพอใจในการบริจาคบริจาคใครไม่พอบริจาคใครไม่พอใจบริจาคอย่ามาสาระแนบริจาคเงินกับกูนะ อย่ามาตอแหลบริจาคกูกูไม่รับ รำคาญ นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ดีนั่นก็ไม่ดีนั่นก็ไม่โอเค ทำไมอาจารย์หลังคาตอนแรกอาจารย์บอกจะทำสีขาวทำไมเปลี่ยนมาทำสีแดงผิดวัตถุประสงค์ของเงินคืนอีชิบหาย เรื่องเยอะ อาจารย์ตอนแรกอาจารย์บอกจะทำเสาสี่เหลี่ยมตอนนี้อาจารย์ทำเป็นเสาวงกลมไม่โอเคเลยขอเงินคืน ชิบหาย อาจารย์ตอนแรกเงินอาจารย์บอกจะไปสร้างห้องน้ำ ทำไมอาจารย์เอาไปสร้างศาลาล่ะ ไหนละห้องน้ำไม่เห็นสร้างเลยไปสร้างศาลา อ้าวก็ห้องน้ำมันเยอะแล้วกูจะไปสร้างทำหาอะไร ก็ตอนแรกกูพูดก็จริงแต่ตอนนี้กูมาดูมาพิจารณาแล้วคนมันไม่ได้เยอะขนาดจะเข้าห้องน้ำกูจะสร้างทำหาอะไรกูก็ไปสร้างศาลาสิ อ้าวผิดวัตถุประสงค์อ่ะก็ทำบอกจะสร้างห้องน้ำแต่ไปสร้างศาลาใช้ไม่ได้จะขอเงินคืน กูด่าเง่ากระดกในสันดาน